S D Radio Online.
ว่ามันคงคงไม่ได้อยู่ห้องนี้นานคงจะลืม
ครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผม พี เจ Ju นะครับกลับมารายงานตัวกันแล้วนะครับ
ลืมวัฒนธรรม
ทุกเช้าวันพุธเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ถึงเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ อยู่กับผม พี เจ Ju แม้ว่าวันนี้นะครับ อากาศจะดูครึ้มๆกันตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็ฝนตกบางพื้นที่แล้ว แต่ว่าวันนี้ผมก็เอานำมาผลฟุตบอลมารายงานกัน ซึ่งได้แข่งกันไปเมื่อคืนนี้นะครับ ซึ่งก็คือลีดยูไนเต็ดนะครับ ชนะ สามประตูต่อศูนย์ต่อเซาท์แฮมป์ตันนะครับ แล้วก็เรดดิ้งนะครับพ่ายต่ออาร์เซนอลไป ห้า ประตูต่อเจ็ดนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับแพ้มิดเดิลสเบิร์กหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็สวินดอนนะครับแพ้สอง แพ้ สอง ประตูต่อสามนะครับต่อแอสตันวิลล่า แล้วก็วีแกนนะครับเสมอกับ แบรดฟอร์ดนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่ว่าแบรดฟอร์ดเนี่ยชนะไปด้วยประตูจุดโทษนะครับ และสำหรับคืนนี้นะครับก็ยังมีเตะด้วยกันอีกหลายคู่นะครับ นั่นคือทั้งหมด สาม คู่ นั่นก็คือเชลซีพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็นอริชปะทะสเปอร์นะครับสำหรับ สอง คู่นี้เนี่ยเตะเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับ ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลเจอกับสวอนซีนะครับเวลาตีสาม แล้วก็คืนนี้เนี่ย สิงห์บลูนะครับแล้วก็เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยฉายกันช่องช่องเก้านะครับ แล้วก็สำหรับช่องทางการแชทพูดคุยกับ พี เจ นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส ดี เรดิโอ ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช เอส ดี เรดิโอ ออนไลน์ แล้วก็เว็บไซต์หลักของเราครับ เรดิโอ ดอท เอส ดี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับ